ดู
โอ้ยตัวเย็น
พอไปพูดละไม่ได้แหพูดละ
โอ้ปุ๊บปุ๊บ แต่ฝันโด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 
โอ้พอยตามน้ำพริกครับ โอ้
ลุงเนตรพาลุย
แหไปโห
ลุงเนตรพาลุย
พันสี่ปิ้งปลาเนาะ
ครับผม
พวกแงนเอามายัง
กุ้งแงนเหลือนิดเดียวครับเดี๋ยวไปเอามาใหม่ครับ
เดี๋ยวมาอีกมาอีก สวัสดีครับวันนี้ลุงเนตรจะพามาลุยมากักดางทอดแหกันครับ มาเยอะเลยมาหลายคนครับเดี๋ยวจะลื้อผักตบชวาที่เห็นเนี่ยครับออก จะได้ตัวหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ จะพอได้ตำน้ำพริกไหมเดี๋ยวไปรู้ด้วยกันครับวันนี้มากับ1,300 1,400 1,300 1,400
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พันโพพันอ้วนทักทาย FC หน่อย วันนี้มาเยอะเลย ตอนนี้กำลังกักดางกันอยู่ครับเดี๋ยวเราจะไปไล่ปลาขึ้นมา แล้วก็จะลื้อผักตบชวากันครับ
โอ้ย เงี้ยไล่หนึ่ง
ตอนนี้พันสามเจ้าแห ลอดเข้า พื้นผักตบชวาเนี่ยครับ ดูซิว่าจะได้ตัวหรือเปล่าเดี๋ยวจะไล่กันไปหาตะข่ายนู่นแหละครับ ลึกกันนะ ลึกกันไหนกัน อ๋อ
จักเข่ง
เอาแหลอดพื้นเนี่ยครับ โอ้ยอย่างคนวะ มันคนเดียวมันแปะเฮ้ย เฮ้ยคนยืนอ่ะเขามาช่วยกันไล่อ่ะ
เดี๋ยวเนาะ
มันตึกย้อนวะนี่
ตัวนี้ยามแห่แล้วนะ นี่ยามเหรอ
เกิดไว้เกิดไว้เกิดไว้เนาะ
ยามนะข้างนอก แหนี่จะกว้างยาวรูปบุญหน แหปืนใหญ่นะเขาจะโห่อะ
น้ำใจตายจมหมดเลย
ได้บนลอย
ตายจมหมดเลย
โอ้เราจะโห่อะ
โอ้
มีไหม
ได้สักตัวก็ดิสักตัวมันดีเนาะ
โอ้นี่
เอาสักตัวแล้ว โอ้ โหได้ตำน้ำพริก ตำน้ำพริกแล้วครับโอ้โห โอ้ยตำน้ำพริกครับ
ตอนนี้สงสัยอะไร
เฮ้ยไปโห
เอาเน้นวางกับพี่ไล่อีกอ่ะ
เร็วพอ พอได้ตำพริกแล้ว
กำได้เกินครับ นัก
เอ๊ะ มันไปที่ไหน
เอาหัวปัดนิ้วทุกๆที่ปวนนี่นะใส่ถุงทุกบ้านว่ะ
แงนสักหน่อยจะโหย เดี๋ยวลุงเนตรกับพันสีแงนก่อนครับโอ้โหนักไปกัน อย่างแรง
แก้วแรกครับ
โอ้โห พอได้ตำน้ำพริกครับ
แก้หนาวพอได้อยู่ครับ
แกหนาวครับแกหนาวเนี่ยพอล
โอ้ปลาโดด
ปลาโดดให้เราแก
โอ้นี่
โอ้ย
นี่
ไปยังไปยัง
เดี๋ยวนะ
ไปยังนะ
ปนี้อู้ใจใหญ่
ตกหน้าไหมกะตก
อายุ
โอ้ยมันติดนี่มาอ่ะ
มันลอยทั้งบนอ่ะ
เออ
มันลอยนะพี่กับป้าตัวเนี่ยไอ้ครับ
เอาละโอ้โห อันละ
โอ้ยสุดยอดครับ
พอได้ตำน้ำพริกครับ
โอ้โห พี่ใส่ครับ
ที่ใส่ไปไหนเฮ้ย
ใส่ลูกคุณ ดู
เดี๋ยว
โอ้
เอาละครับ
โอ้
โอ้
ปลาสองมือครับ
สองตัวพอได้ตำน้ำพริก
โอ้ยเชือกสองครับ ปลาสองมือ
เอาละครับ เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มเป็นผล
เริ่มม้วนนะครับ
จะโหมเอาอะจะโหเอาละจะโห เร็ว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 
โอ้ใหญ่เรื่องนะ
เก็บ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 
นี่เดี๋ยว มันต้องยกขึ้นแต่เออ
นี่นี่
มันต้องยกขึ้นแต่
นี่ไปอยู่ไปกัน
เอ้ย
เอาละครับ
โอ้ย
โอ้
ลูกนี่ตัว
โชยโชยโชย
โอ้ย
เอาละครับเยอะแยะเลยครับ
เฮ้ย
โอ้โหใส่นี่เลยโอ้
โอ้
ว้าว
นี่
นี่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 ปลาเดี๋ยว ปลา ไปยังได้ละได้ละเฮีย เอา โชว์โชว์โชว์โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอ อได้ตัวเว้ย
ไม่ได้ตัว
โอ้ย
โอ้ย
โอ้
มันลูกออกไปนะ
เอาได้ตัว
แล้วก็หนึ่ง
โอ้รถขาวเฮ้ย รถขาวรถขาว โอ้มันอยู่บนนี้เฮ้ย
นี่
มันอยู่บนพักอะ เออนี่ตัวนี่โดดจะโหโดดมาที่ตัวนี่เฮ้ย
สองสาม
ยังวะ
ไปครับ เห็นนะ หนึ่งสอง หนึ่ง
มาซ้ำละ โอเค เอาละครับ
อุ้ย
เฮ้ย
ออกแล้วเพียง
ได้ไม่ได้ไม่รู้อะ
ได้กะขณะอยู่ในดังออกได้มันก็ไม่อยากจะกินแล้ว
ขนาดในดางยังไม่ได้นี่
ที่ออกมวยนี่ อะไรนะ
โอ้อย่างนั้น
ป่ามีโอ้ย
โอ้โหไปแล้วครับหนึ่งตัวพี่น้อง
เอาเลย เดี๋ยวแล้วเว้ย โอ้ยอย่างนั้น
โอ้ ป่าครับป่าตะเพียนมา
ตะเพียนปล่อยมัน
ว้าวยอดครับที่ใส่มา
ไปยัง
วันนี้นะวันนี้
โอ้ my god ฟ้ามันอย่างมาติดแน่งนี่ ตะเพียนนี่ โอ้ยอย่างนั้น
ไปขลามอ่ะ
มาติดอันนี้นะโอ้ยโอ้ย มาติดตะขา โอ้
อีกา อีกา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 
โอ้ปลาตัวใหญ่ครับ
โอ้ย
โอ้ได้น้ำพริกเหมือนกันครับ
โอ้ ไม่ไหวกว่าจะเจอ
นี่เหรอ
เนี่ย
พอเดี๋ยวตามน้ำพริกแล้วครับ
เนี่ย
มาดูด
เอาหมด
โอ้ย เอาอีกแล้วครับ ตัวนี้ก็จะเอาตามน้ำพริกครับ
สีไล่ โอ้ยไล่ข้างกันเลย
โอ้ นี่กับปลานิล ปลานิลนี่ปลานิลธรรมชาตินะครับ ไม่ใช่ว่าปลานิลเลี้ยงนะครับเนาะ
ผม
ปลานิลธรรมชาติ สาม มีปลากดตัว เม็กมาอยู่เมื่อกี้ กดออกไปให้เมื่อกี้ เม็กอยู่อ่ะ
โอ้โห เข้าเลย
ดู
โอ้
จะมันปฏิเฮ้ย
ไปนะ ตะเพียนนะ ขนาดตอนนี้โอ้ยตัวเย็น
ทอไปพูดละไม่ได้แหวนะ
โอ้ปุ๊บวัน
จะมันปะเพียน
เข้าแห่ละเข้าแห่ละ
โอ้
ตอนนี้ วันนี้ไงตอนนี้ยายจนแห่หวานแห่น่ะ
อันนี้ก็ทวนไปพูดตัวเมื่อกี้
หวานแน่งวะ
จะมัน
เจ๊ผัวมันออก
เนี่ย
โอ้บอก
ดีหนาที่
โอ้ ปุ่นโดปุ่นโอ้ตัวปุ่นนอกปุ่น
ดีหนาที่นาง
ปุ่นอะ
ดีหนาที่ดัง เยอะไปดีๆไว้พออย่างมันหวานฮะ ดูดูลอยดูดู หัวดังหัวก่อนน่ะดังพุดก่อน
หนูพูดแล้วแต่นอกคุณมีตัวนะ มันโดดนอกคุณอ่ะ โอ้โห
แต่ฝันดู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 
ก็ขอเรื่องนั่นหรอ
อยู่นี่มันหายใจ โอ้หมูยังมา อีกอ่ะอีกอ่ะ
โอ้ นี่ครับ โอ้ สองตัวโดดโดดนะ
โอ้หวานให้เขาเยอะไปเอา
ผมติด
โดดแล้ว
เดี๋ยวมันระวังโดนแต่มันเนาะมันอยู่เนาะ
หวานแกไปเอาแกไปเอา
เดี๋ยวมันจะรุนนะ
จะรุด
บรูดมันจะขำ
เอาเลยเอาเลย
เดี๋ยวค่อยๆแห่ด้วยแห่พูดด้วยว่า เจ๊กล้วยนะกลัวแห่ไหน
ได้สองตัว
กลัวแห่
เวลา
นี่เหยียบแรงอ่ะพวกแห่พูดแล้ว
เวลา
มาโลโล
เดี๋ยวเวลาลากไว้ลากยากนะสดไปสดมานะ
นั่นน่ะ
ก็ดีมาเจ้า
นี่ตรงนั้นอ่ะตายตรงนั้นอ่ะเหยียบแห่กลัวเหยียบแห่พุทธ
โอ้ติดแห่นี่มาเยี่ยม ติดแห่มาเยี่ยมอ่ะ
หมูลงมา
อย่างก็ มันโดด แจมหัวเอ้าลองดู
ป่ายังหัว มันจะป่านี้นะเกี้ย
นี่ก็โดนไฟตัวใหญ่ๆนะ
ปรากฏบริมะสามนี่ปรากฏใหญ่เลย ปั๊ม
ป่ายังหัวนะมันจะป่านี้นะเกี้ย
ผมย้ำที่เปรียบป่านนี้นะ
พอดัง
โอ้ย ปลานิลครับ ตัวไม่ค่อยใหญ่
เหลือดีมันก็
มันลิ้นเพื่อมันเร็วนะ
พอปั่นติดปุ๊บ เต็กเลยเต็กเลย
เต็กไว้ใหญ่โพ
ตาย
หมู
ขึ้นสวยเลยขึ้นสวยเลยโอ้ยคุณต้องพูดกับแต่ว่าขึ้นเนาะ ขึ้นสวยหน่อยนะ
เนี่ย
โอ้ โอ้ โห
เรื่องได้บันนี้กัน
โอ้ ของแต่ละครับ พอได้ตำน้ำพริก
โอ้ มี
ฮะมีเหรอ มีเหรอ
โอ้มีครับเดี๋ยวไปตัวใหญ่
โอ้โหพอได้ตำน้ำพริก
อันนี้นี่จะเอาไปอันนี้นี่ของเต้มั้ง
ของแต่นะ
โอ้โหไปเอาไหนฮะ
เออ
อ่ะ
ไปยังมีเหรอ
โอ้ปรากฏครับ
ปรากฏกัน
ครับ
ปรากฏว่าเหรอ
ตัวเล็กครับ
ปรากฏว่าฮะ
หักเนี่ยครับ ตัวไม่ใหญ่ครับตัวเล็กครับแค่นี้ครับ
โอ้
โอ้
พอได้ตำน้ำพริก
โอ้
เย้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 
ตำน้ำพริก
โอ้
โอ้ย
โอ้ยสุดยอดครับ
อันนี้ตัวไส้นี่ประมาณ 2-3 ขีดได้นี่4 ขีดแล้วเนี่ยใหญ่
ไปบันนี้มา บันนี้หนักขนาดเลย
โอ้ปลานิลครับ
ทิ้งกับไปก็ไปเอาไป
กูขอทานเนี่ย
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วพอได้ตามน้ำพริก โอ้นี่
ไปเอาไปกูย่างผาน เปิด5 โมงเนี่ยเดี๋ยว
ว้าวเอาละ
โอ้โอ้
โอ้
โดนแล้วครับ
ไอ้โหเป็นไรครับ
โอ้
ปลากระ
ปลากระโดดเสียหน้า
ปลากระโดด
ปลาตะพิงครับผม
ปลาตีหน้าโอ้ย
ปลากระโดดดีได้ครับ โอ้ย
โด
อาโหโดนแล้วครับเจอปลาต่อยตาครับ
ปลาต่อยตา
เต็มเต็มครับ
โอ้ย ปลาต่อยตา พักก่อนครับ พานโห
ไปหมูไปเอา
พานโหพักก่อน
เดี๋ยวครับไป
ยิงหรือเปล่า โอ้ปลาดินเฮ้ย
นี่ให้มาใส่ไป3ตัวสิ
สี่ตัวเลยไม่ได้
ไป
ปล่อยฮะ
พานโหเอาแล้วครับโดนปลาต่อยตา
โอ้เอาอีกแล้วเฮ้ยตันนักขนาดนักขนาด
มันมุ่นที่ดินไว้
มุงขีดินนะ
ม่วงกันม่วงเดียวได้
มันอยู่มุงขีดินฮะ
มันมุนที่ไว้
เจ้ายังแทงวะ
โอ้มีพี่ชายต้องมีไฟวะ ทุกตัว
เอาเนี่ย เอาโหลมา
มาอย่างวะ
เอาดัวให้เลยไปเอาเพื่อน
ถ้ามีอ่ะ
เนี่ยไม่แห้งบนฮะ
มีเนี่ย เป็นไง
เอาเนี่ย
เดี๋ยว นี่ฮะเดี๋ยวไปเอาคืน
ไม่อยู่บนว่าไม่เหไม่ที่
โอ้ ไอ้ผมเป็นตะบังกล้องอ่ะโอ้
เดี๋ยวบางกล้องจะโหดู
โอ้
ทั้งสองตัวสองตัว
โอ้มองนะฮะ
สองตัวสองตัว
โอ้จุดเนี่ยเต้เฮ้ยโอ้นักเรียนไอ้ตุ้ยเฮ้ย
เอากำสองตัวสองตัว
โอ้ฟุกกันเลย
มันออกเลย
พักก่อนเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวปิ้งปลา
ปิ้งปลากินข้าวครับ
กินข้าวก่อนครับกินข้าวเที่ยงก่อน นี่พันสี่ปิ้งปลาเนาะ
ปลานี่ครับ ครับผม
พวกแงนมายัง
มันจะรุด
ผู้แงนเหลือนิดเดียวครับเดี๋ยวไปเอามาใหม่ครับ
เดี๋ยวมาอีกมาอีก พวกแงนมานิดเดียวครับเดี๋ยวมาอีกโอ้ยพันสี่ปิ้งปลาสวยเลย
ครับ
สดๆจากคลองเลย เอาแก้มพุงแงนอร่อยไหมนี่
อร่อยครับสุดยอดครับ
โอ้เดี๋ยวแก้มพุงแงนครับ
เดี๋ยว ครับผมเดี๋ยว
โอ้สวยๆนะครับ
นี่สวยเลยอันนี้กำลังครับกำลังเริ่มจะสุก
แก้มพุงแงนอย่างนี้เลยครับ
ครับผม
แก้หนาว
สวย
เดี๋ยวลุงเดชแงนสักนิดครับแก้หนาวครับ
แก้หนาวครับ
เอาโหลอะไรท่านก็เลย
นี่ระเบิด
มาครับแงนด้วยกัน
ระเบิด
ภาษีพอได้ไหม
พอได้แล้วครับ
พอได้แล้ว
เอานี่ครับ
หน่อยเอาเดี๋ยวละ
ครับผม
นิดหน่อย
ที่เหลือมือตองมาแบบ
ภาษีอร่อย โอ้มือสั่นนะครับมันหนาวไม่ใช่อะไรหรอก
ครับผมโอ้แก้วสุดท้ายสวัสดีครับสุดท้ายได้แฟนสวยครับ
โอ้แก้วสุดท้ายครับ แฟนสวยครับเมียงาม
ครับผม งานเลยครับงานสวย กลับบ้านหัวแตกแล้ว
กลับบ้านอีกตัวใครตัวมันนะครับ เมียตีหัวแน่แหงนเยอะไปหน่อย มาครับกินข้าวด้วยกัน ให้เจ้าที่ก่อนเจ้าที่ก่อนพวกแหงนโอเค
โอเคเข้าแล้ว
เจ้าที่เจ้าทางกินข้าวด้วยกันเด้อมาพอมากินด้วยกันนี่เอาแหงนก่อนเอาก่อนเรื่องแหงนเลย แหงนเลยแหงนเลยเดี๋ยวจักปูแหงนกับข้าวนะครับ
ครับผม
ปลาเผา
อย่างน้อย
เผาครับปลาเผา
เรากำลัง
ออกอันนั้นไม่ได้ออกยาก
โอ้หมูชักเทียบอย่างแล้วเหยียบตีนเป่าไปมาหลายรอบแล้ว มันสี่คือไป
มาครับมา
มาครับแหงน
ข้าวด้วยกันเพื่อนๆสามแหงนนะ
ไอ้สาม
พันสามไม่แหงนครับเดี๋ยวลุงเนตรแหงนจักกับข้าวสักหน่อยบึก ภาษีภาษีภาษีแหงน
ครับนี่ครับ ของอร่อยถ้าไม่มีนี่ไม่
จักกับข้าว
ขาดอะไรสักอย่างหนึ่งนั่นแหละ
สุดยอดครับเนื้อปลาหวานครับสดๆรสชาติอย่าบอกใคร
ก้มเลยเงียบไปตัวเนี่ยปลาเนี่ย
ห้องนางๆนะโอ้ไปว่า
เนาะ ยอกยอกนะฮะเขาจะถึงเพี้ย แหงนนิดเดียว ลุงเนตรจักแอมแก้วพอแล้วครับ เดี๋ยวจะงมปลาหมไหวพวกแหงนี่มันแห้งครับ
ใส่ไฟบลุกลุกลุงเลยเนาะ
เฮ้ย สุดยอด
ก้อยแก้วมาแล้วครับกินข้าวก่อน
ครับต้องยูทูบ
เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ครับ
เด็ดดีเลย
เดี๋ยวจะกินข้าวอร่อยนะนักเลยนี่
เพราะ
เดี๋ยวมันจะติดลม ติดลมเดี๋ยว <coughs> ปลามีไหนก็จะเข้าไปหมด ลุย
วันนี้ปลาจะให้พันหูหมดเลยครับพันสามพันสี่ไม่เอาสักคน
ครับ
เพราะว่าพันหูมีแฟนหลายคนครับ สองสามคนนั่นแหละ ไปแบ่งบ้านไหนก็แล้วแต่พันโห เนาะพันโหเนาะไปหมดเลย
เดี๋ยวมีก็
เอามันไง
ตัวดำน่ะ
ว่าคือ
ตัวมันน่ากินนะ
วันนี้
แต่ว่าล้ำห่า
ยาวยาว
โอ้
แต่ลูกกับไป
โหละ คนว่ามีเมียหลายคนพอแล้วอ่ะ
มีนะเดี๋ยวได้
เรา
มีการทักนะฮะ
แต่บาลานซ์ดีๆนะ
ไม่ยึดการนำเอาน้ำเป็นยังวะ
น่าเครียดนะ
สิพวกหมอยังมีการเครียดอยู่นี่เขา
อิ่มแล้วครับเดี๋ยวลุยกันต่อ อ่ะเอาแล้วไว้กี่วะ
เอาแล้วดำวะ
คนตั้งเหยียบงงงงงง
หายไปไหนลูกกี้กูจะหน้าปลา
ได้อยู่อ่ะ
โอ้พอได้ตำน้ำพริกครับ
เนี่ยก็สองตัวเนี่ยก็
มีอยู่นะ
มีเดี๋ยวกันมันแผลมันยังผมอยู่นี่
เหยียบ
ไอ้เหี้ยอย่างกันวะ พอมันรวมกลุ่มแหวอีก
ไปเลย
ฮั่นโดดทำละ โอ้โห
โอ้ยสดออกไปละอยากที่คุยตัวนี้มาก่อน
เนี่ยโห
โอ้ยนะ
โอ้โดด
หมูเข้าใจเทคนิคกัน
นี่เนี่ยเพื่อมาเลย
โอ้โห โอ้แหอยู่เฮ้ยเนี่ยวะ
มาตะกี้อยู่ อ่ะ
โอ้ แล้ว ฮึกเรือทำตีนแหเฮีย
ทำไมมัน
เอา เอาเนาะดู กดครับกด โอ้ยปักมือโทษ
เทขาเลย
คือเนาะ
โอ้เนี่ย โอ้เนี่ย
ได้เหรอ
โอ้เพิ่งได้สามทุ่มแล้ว
เว้ยขนาดละ
ไปละ เฮ้ยเพิ่งได้เฮ้ยโอ้ เนาะ โอ้ปะนิ้นนี่ โอ้ยปวดโทษแทงมือ โอ้
ป่านิน
ปวดโทษเงี่ยงมันนะเนาะ
โคตรหู
นี่
ไป
ปล่อยตามน้ำพริกครับ
ลากครบนี้
เอ้า แทงมือ
หลัง
ใช่หนึ่งที่ซ้าย โอนโอนโอน
ปะตลอด
เร็วเดี๋ยวเร็วเงาฮะมันมาอยู่เว้ยอยู่ในนี้เห็นนะเหยียบเหยียบนะเหยียบนะเหยียบเหยียบเหยียบตีนไหม
ถามเอาหน้า
ไปรวม รวมติ้งเอาไว้
ไปพูดด้วย
เออเหยียบตีนเหยียบตีน
พูดพูดพูดไปพูดพูด เตะเตะเตะ เตะเหรอ
มาได้วะมันดึกกำเดียวก็เดียวหายใช่ไหม
ไปช่วยกันไปพูด
เร็วเลย เตะตีนแหเตะตีนแห
เตะเร็วเตะเร็ว
เจ๊อยู่เนี่ย
ไป มันอยู่ปืนนะ
กำแล้วมูไป
กำนะมันจนไปจนมาเนี่ย
ปวงนี่แล้วกัน
ก็น่าเนาะตัวใหญ่ขนาดนั้น
ก็ดี
ผมว่าโคตรสุดอันนี้เนี่ย
พูดเตะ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 
โอ้ดู
เก็บปะอยู่คนเดียวอ่ะ
ไปไหน
โดนดิดขี้พุงกะ
เตะตีนแหบกันเตะตีนแหบกันเตะแหบกันมา
โดนดิด
เด็กแล้วเนี่ยยำ
เตะเร็ว
เอา
เต็ม
อ่ะ
จมๆเลย
ที่แล้วนะ
โอ้อยู่ให้มันตัวใหญ่ขนาดนี้
ไปทางไหน
เม็กมันมาทางนี้
ไปกิโลมั้ง
เออไปดูทางคุณ เม็กมาอยู่ฮะ
เป็นกิโลเลยเหรอ
โอ้แต่มันจะอุ้เล่นนะ
นี่ขนาดนี้
ยังไง
เอ้
อันนี้ประมาณโลเนาะ
อีกอ่ะ
เด็ก
ใส่ก้อยอีกาอีกากระจายกระจายใส่ก่อน
พอได้ตำน้ำพริกอยู่
ต้องเตะต้องเตะเอาให้กำนี่ไว้ กำทางมันต้องไป
พออาเมียมันมีตัวน้อยเปล่าอะ
ทางไว้
เม็กจึกอะเขาก็ว่าตีนมาโหเดียวเมื่อกี้นะ
เยอะแล้วครับ
โอ้ยหนาม
สไลด์เอากวางขาดเก่าอีกละ
โอ้มันจะหนามเลย
ปลา แห่ปิ้น
โอ้เขาก็ว่าหนามว่ะ
แห่ก็ปิ้น
นึกว่าเหยียบใส่หนาม
ปิ้น
พอได้ตำน้ำพริกครับ
โอ้
นึกว่าเหยียบใส่หนามว่าเหยียบใส่ปลาว่าหนามนี่เอาอันนี้หมู
ปลานินครับ
เอาไปยืนนะ
ตามน้ำพริกครับ
เอาไปค่อยแห้ง
กูแห้งหมด จะโหนะ
ไปฝากแมวที่บ้านครับ
เออเนี่ยป่ะ
โอ้
พอได้ตำน้ำพริก
โอ้
ที่มันได้เงี้ยได้ละ
โอ้
ตำน้ำพริกอยู่เนี่ย
ยังพอได้ตำน้ำพริกอยู่ครับ
ยังมีให้ตำน้ำพริกอยู่เนี่ย
มันลอยให้เนาะ
ไม่เจอ
เดี๋ยวสองคนน่าจะทิ้งกันละ
มีอยู่
เอา
นี่เห็น
เอาเดี๋ยวเล่าไว้
หนาวทำไมอยากอยู่ใกล้ลุงเนี่ยน่ะ
เตี้ยวว่ะ
นี่ก็ละอ่อนหน่อยเล่นหน่อย
เอาล่ะ
เอาแล้ว
ก็ยังพอได้ตำน้ำพริกอยู่ครับ
<laughs>
นี่
ข้างหน้านี่ละ
ได้ก่อนมั้ย
ยิงอยู่พี่เลย เออหมูดับแล้วบ่เฮ้ย หมูดับแล้วบ่เฮ้ย
ย้ายหมูได้เหรอ
เฮ้ย พอกันน้ำพริกเลย
เออพูดละ
ที่ไหนตัวอยู่นะ
แบบนี้นะ
ก็พ่อได้ตำน้ำพริก
แบบนี้นั่นเนาะ
อย่างงู
มันไม่ถุงมือเอายัง
เจ็บนะ
ดอ
ตำน้ำพริกอีกแล้วครับ วันนี้ตำน้ำพริกอย่างเดียว
แต่พวกนี้กินตั้งวันประสางแน่
ไปป่าใหญ่จน
ตัวใหญ่ตัวใหญ่โอ้โหใหญ่เต้นนะ
เหยียบเลยเหยียบเลยนะ
โอ้สองตัว
จับปลาสองปืน
เอานี่เอา
โอ้หลุดออกว่ะมันไอ้มาอยู่ตั้งกระสอบกันพอดีอะ
มีหลายตัวอยู่นะ
เยี่ยมกินเฮอยู่
เฮ้ยไปขี้โค
ตัวใหญ่ก็ว่าสิ
นี่ก็
อ้าวปลาดุกอุยครับ
อุ้ย
พอได้ตำน้ำพริก
โอ้ยปลาดุกพื้นเมืองครับ
ตัวใส่กระเป๋าเสียวไว้
ว่า
ให้ไอ้เจ้าโหใส่กระเป๋าเสียวไว้นี่เรื่องใหญ่เลย
โอ้ยอย่ามาใหญ่ขึ้น
โอ้ มันนี่
เอาละ
ลูก แน่วันนี้ตามน้ำพริกครับ
มาดูจ้ะ
ได้อยู่ที่ไหนพวกมันนิดเดียวนี่เนี่ย
เนี่ยมาดูผลงานวันนี้ครับ ในนี้ประมาณกี่โลดิพันสาม
ประมาณเกือบ20โลครับเนี่ย
เนี่ยประมาณนี้ครับเนาะ
นี่อีกโอ้ยนี่10โล
อันนี้ก็เยอะครับ นี่เป็นปลานิล
ปลานิลครับ
ปลากด
ผม
ปลาช่อนได้ทุกปลาครับ โอ้เยอะเลยครับ
รวมๆก็ประมาณ40โลครับ30-40โลมีครับแน่นอน 100% ครับ
เยอะมากนะเนี่ย
อันนี้นี่ประมาณ20โลมีครับประมาณ
ยกไม่ไหวเนาะ
เนี่ยเต็มนี่
ครับนี่คือผลงานนะครับ วันนี้มาลุยหาทอดแหกัน เขาเรียกว่าลื้อผักตบชวา หมายนี้ปลาเยอะมากครับพอได้ตำน้ำพริก ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนมากนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปลุงเนตรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้ลุงเนตรด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลุงเนตรกับพานสามและทุกๆคนลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะครับ วันนี้ก็พอได้ตำน้ำพริกครกใหญ่อีกแล้วครับ
ครับ
ลาบปากครับลาบปาก